หลายคนอยากรู้นะคะวิธีการคำนวณต้น Silver Oak หรือต้นคาร์บอนเครดิตของเราเนี่ยกักเก็บคาร์บอนได้ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยว Udy พาไปดูกันค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ ใครไม่ชอบคณิตศาสตร์ไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีนี่ค่ะ เครื่องคิดเลขแล้วค่ะ มากันเลยนะคะ หลายคนเนี่ยสนใจมากแล้วก็มี question mark ตลอดเวลาว่าทำไมบริษัท ETM Group ของเราเนี่ยจึงใช้ต้น Silver Oak หรือว่าต้นคาร์บอนเครดิตที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะเป็นต้นไม้ที่ใช้ปลูกในโครงการปลูกป่าเพื่อคาร์บอนเครดิต เหตุผลมีดังต่อไปนี้ค่ะ จริงๆแล้วในไร่ ETM ของเราเนี่ยเราจะปลูกนะคะ1ไร่เนี่ยเราจะปลูกทั้งหมดเนี่ย100 ต้น อันนี้คือที่เอาคาร์บอนเครดิตจริงๆนะ แต่เวลาปลูกเนี่ยเราปลูก 400 แล้วก็เดี๋ยวมันมีขั้นตอนกระบวนการว่า 300 ต้นนั้นจะหายไปไหน เดี๋ยวมาคุยกัน แต่ตอนนี้เราเอา 100 ต้น net net ต่อ 1 ไร่ก่อน 1 ไร่100 ต้น เพราะฉะนั้น100 ไร่ก็10,000 ต้น แล้วก็ไร่ ETM ของเรานั้นสตาร์ทจาก 100 ไร่ นั่นก็คือเริ่มจาก 10,000 ต้นค่ะทุกคนการคำนวณคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราคำนวณอยู่ 2 ระยะด้วยกัน ก็คือระยะที่อายุของต้น Silver Oak 5 ปีกับ 10 ปี เดี๋ยวเรามาดูกันที่ 5 ปีค่ะ ต้นไม้ขนาดอายุตั้งแต่ 1 ถึง 5 ปีอะค่ะทุกคนนะคะ ปริมาณการกักเก็บคาร์บอนของเขาเนี่ยใช้ค่าเฉลี่ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15 กิโลกรัมต่อต้นต่อปี ตั้งแต่วันแรกที่เราปลูกนับจนไปถึงอายุ 5 ปีนะคะ Udy ใช้ค่าเฉลี่ยแล้วกันนะ ค่าเฉลี่ยหรือ average จาก 10 ถึง 15 ก็จะอยู่ที่ค่ากลาง ค่ากลางนะคะก็อยู่ที่ 12.5 กิโลกรัมต่อต้นต่อปี ของเราเนี่ยเราปลูก 100 ไร่ใช่ไหมคะ 100 ไร่ก็10,000 ต้นแต่กี้เห็นไหมคะ 100 ไร่ 10,000 ต้น 10,000 ค่ะ คูณกับค่ากลางก็คือ 12.5 กิโลกรัม 12.5 เพราะฉะนั้นค่ะ นี่คือคำตอบ ตึงๆ ใช่ค่ะ นั่นก็คือ 125,000 กิโลกรัม หรือพูดง่ายๆคือประมาณ 125 ตันคาร์บอน นี่ก็คือถ้าต้นไม้เนี่ยอายุ 1-5 ปีก็จะได้กักเก็บคาร์บอนได้ประมาณ 125 ตัน เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเรายังดูแลต้นไม้ของเราอย่างดีจาก 5 ปีเป็น 6 7 8 9 10 ปี เดี๋ยวไปดูที่ระยะที่ 2 ของ ETM Groups ค่ะ อายุ 10 ปี อายุต้นไม้ 10 ปี คาร์บอนจาก 125 ตันจะเพิ่มเป็นกี่ตัน พอโตขึ้นเนี่ยฮะจาก 5 ปีเนี่ยไปถึง 10 ปีเนี่ยไม้ขนาดใหญ่ประมาณ 10 ปีเนี่ยปริมาณการกักเก็บคาร์บอนจะเพิ่มขึ้นกันทุกคน ก็จะเฉลี่ยประมาณ 35-50 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีนะคะเดี๋ยวเราจะเอาปริมาณตรงนี้ไปคำนวณหาค่าคาร์บอนกันค่ะ ต้นไม้อายุ 10 ปีนะทุกคน อายุ 10 ปีจำนวนต้นไม้เท่ากันก็คือ 100 ไร่ 10,000 ต้นเดี๋ยวคูณกับคาร์บอนที่กักเก็บได้เขาคือค่าเฉลี่ยเขาเรียกว่าค่ากลางนะคะ ค่ากลางก็จะอยู่ที่ 12.5 กิโลกรัมนะคะ 42.5 กิโลกรัม คูณ 42.5 กิโลกรัม นี่คือคำตอบค่ะ ตึ้งหนึ่ง 425,000 กิโลกรัม หรือพูดง่ายๆว่า 425 ตันค่ะทุกคน สรุปเลยก็คือว่าถ้าต้นไม้ 5 ปีเนี่ยต้น silver oak ต้น silver oak ไม่ใช่ต้นไม้ทั่วไปต้น silver oak 5 ปีเนี่ย ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 125 ตัน แต่พอทิ้งระยะไปถึง 10 ปีเขาจะไปจนถึง 425 ตันอันนี้ยังไม่แน่นอนนะทุกคนแค่คร่าวๆ คือถ้าจะให้แน่นอนก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญกว่านี้ก็ต้องใช้วิธีการทดสอบภาคสนามโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านป่าไม้นั่นเอง
ยำขึ้นไป
แต่อันนี้ก็พอจะรู้คร่าวๆแล้วล่ะค่ะ นี่คือข้อสงสัยที่ว่า เอ๊ะทำไม ETM Group ถึงใช้ต้น Silver Oak หรือว่าเราเรียกกันเป็นชื่อเล่นว่าต้นคาร์บอนเครดิตนั่นเอง เพราะว่าให้ปริมาณคาร์บอนเครดิตนั้นมากกว่าต้นไม้ทั่วไปนั่นเองสำหรับข้อมูลดีๆอย่างนี้นะ ถ้าไม่อยากมาฟังครูดี้เพราะว่าพูดเร็วเกินไปหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย สามารถไปหาข้อมูลดีๆที่หน้าโปรไฟล์ครูดี้แล้วก็จิ้มไปเลยนะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคาร์บอนเครดิตโดยเฉพาะเลยในนั้นก็จะมีข้อมูล information ต่างๆ เกี่ยวกับการโครงการปลูกป่าเพื่อคาร์บอนเครดิตนะคะ ทุกคนหาความรู้ได้จากตรงนั้น หรือถ้าใครไม่อยากจะไปตรงโน้นเพราะว่าขี้เกียจก็สามารถที่จะเม้นมาในคลิปวิดีโอของคุณพี่ Udy พี่ดี้จะมาตอบให้นะคะ ไปเปิดโลกคาร์บอนเครดิตกับ Udy ETM